สวัสดีคนดูทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเติม VIRALBUX นะครับผมก่อนอื่นเลยเราเข้าไปที่เว็บไซต์ VIRALBUX นะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะสำหรับเว็บ VIRALBUX นะครับโอหลังจากที่เราเข้ามาที่ VIRALBUX เสร็จปุ๊บนะครับเราก็มาที่ทำการสมัครสมาชิกกันเลย แล้วก็ใส่ username ชื่อผู้ใช้ใส่ password แล้วก็ยืนยัน password แล้วก็อีเมลนะครับใส่ก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่ใส่เสร็จนะครับ มาที่เข้าสู่ระบบนะครับผมแล้วใส่รหัสที่เราสมัครไปเลย แล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับผมมาที่เติมเงินครับผมเติมเงินนะ พอมาที่เติมเงินเสร็จนะครับ โอนไปที่เบอร์นี้เลยนะครับ เช็คเบอร์ให้ถูกต้องนะครับ เช็คชื่อด้วยนะ โอเค เลขอ้างอิงนะครับ รอ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีนะครับผม แล้วก็ค่อยกรอกเนาะ หลังจากที่โอนเสร็จแล้วนะครับ รอเวลาเนาะ เดี๋ยวผมจะลองโอนไปสัก สิบบาทนะครับ ลองเติมให้ดูสัก สิบบาทละกันเนาะ โอเค เช็ค เช็คชื่อตรงตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดสีส้มนะครับ ยืนยันการโอนเงิน เสร็จปุ๊บนะครับ โอนเสร็จนะครับ มันจะมีเลขอ้างอิงนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่าเลขอ้างอิงนะครับ คนดูอาจจะไม่เห็นเนาะ เนี่ย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ เราก็ใส่ตามเลยนะครับ ห้าศูนย์ห้าหกสี่สี่เจ็ดเก้าสามศูนย์แปดห้า อันนี้คือเลขอ้างอิงของผมนะ คนดูไปใส่ก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันถ้าเราเติมไปแล้วนะครับ เลขอ้างอิงไม่สามารถใส่ซ้ำได้เนาะ เลขอ้างอิงนะครับผมระวังด้วยนะครับ อย่าให้ใครเห็นนะ ในตอนที่เราเติมนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเอาไปชิ่งใส่ก่อน แล้วก็เราก็อาจจะโดนเกรียนได้นะครับ ถ้าเกิดเอ่อเลขอ้างอิงหลุดไปเนาะ โอเค เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยกดเติมเงินเนาะ โอเค เติมเสร็จแล้วนะครับผม คุณได้รับเงินมา สิบ บาทนะครับ กดตกลงเลย เราก็มาที่เติม Robux กันเลยครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับผมกดจอยกลุ่มก่อนนะครับผม อ่า จอยกลุ่มก่อนเลย จอยกลุ่มไปครับ ดูด้วยนะสต็อกเหลือเท่าไหร่นะครับ นี่ เออ ผมลืมบอกไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ พร้อมจำหน่ายนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ Robux คือเราจะเติมมากกว่านั้นไม่ได้เนาะ หลังจากที่เราจอยกลุ่มเสร็จแล้วเราใส่ชื่อในเกมไปเลยครับ นี่คือชื่อในเกมผมนะ คุณดูก็ใส่ชื่อในเกมคุณดูนะ เกม Roblox อะจำนวน สิบ บาทเนาะแล้วก็ใส่เลขสี่ตัวที่เห็นนะ ว่าจะสอนงงๆ อันนี้ผมขอโทษด้วยนะ ผมเป็นคนที่สอนอะไรแล้วแบบงงมากพอสมควรเลย เออ โอเค เติมไปเลย จากนั้นเราก็รอนะครับ รอสักครู่นะ โอเค เติมเสร็จแล้วนะครับ ห้าสิบห้า Robux ก็เข้าที่ตัวผมนะ ตอนนี้ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด Robux เนาะ เดี๋ยวลองรีดู เรียบร้อยครับ สี่ร้อยเก้าสิบหก Robux ละ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเติม Robux VIRALBUX Shop นะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะ บางวันก็ rate ห้าจุดห้า บางวันก็ rate หก rate เจ็ด rate แปด กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มาเติมกันได้นะครับ แล้วก็ปลอดภัยชัวร์แล้วก็บริการเร็วมาก คือมันเป็นระบบอัตโนมัติเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ามีสต็อกนะครับ บอกเลยว่าสุดจัดนะครับผม โอเค ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย <laughs> สั้นๆ ได้ใจความ VIRALBUX อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับ